โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานเท่ๆไปอีกหนึ่งลำ นี่ คิววันนี้นะครับก็เป็นคิวสไตล์คลาสสิกเท่ๆ หล่อๆแบบนี้ดูตัวจริงดูตัว รอบๆคันกันก่อน นี่เลยสีเขียวตัดดำมาจากโรงงานแล้วก็ชิวหน้า บังลมนะครับ กระจกเท่ๆ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อแต่งด้วยนะ นี่เลย ตัวเป็นๆครับ Royal Enfield Super Meteor 650 นี่เลย ผมมีโอกาสได้ลองขับขี่นะครับ เข้าบ้านไปหนึ่งรอบ ถือว่าท่านั่งแล้วก็กำลังเครื่องยนต์รวมไปถึงจังหวะการเข้าเกียร์อะไรนี่มัน smooth แล้วมันก็แหม feeling มันดีจริงๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถสไตล์นี้อยู่เอาไว้ขี่แบบท่องเที่ยวชิลๆหล่อๆทั้งวิ่งออกต่างจังหวัดและวิ่งในเมือง แนะนำเลยครับไปลองแวะเวียนไป ทดลองขับของเขาได้นะ Royal Enfield ตัวนี้เลย อ้าวสำหรับคันนี้นะครับเรียกว่าจัดให้ตามคำร้องนะครับ ชุดกระเป๋าข้าง แต่ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรเพราะว่า <laughs> คือเจ้าของรถเจ้าของคันนี้แกมีรถที่บ้านแกมีรถหลายคันนะครับแล้วก็แกก็ใช้ Triumph มาก่อนรวมไปถึง การนำเอากระเป๋าคลาสสิก นะครับกระเป๋าผ้ากันน้ำนะครับแบบปลดเร็วของ Triumph นะครับพร้อมชุดแหลก ที่ทาง PANTHER เราและก็ร้าน Touring Edition ของเราทำให้ตรงรุ่น นะครับกระเป๋าข้างชุดนี้เป็นกระเป๋าข้างแบบ Quick Lock ก็เป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับที่สามารถที่จะหุบให้แคบกว่านี้ก็ได้หรือจะ ใส่เต็มพิกัด นะครับให้ออกมา แบบจุของได้จุ เต็มๆ ก็สามารถทำได้ ดีไซน์สวยงามแล้วก็เข้ากับรถเลยทีเดียว นี่ฮะพี่ก้อง เดี๋ยวเราดูภายในส่วนของตัวกระเป๋ากันนิดนึง นะครับ วัสดุนี่เป็นวัสดุดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชุดล็อกเนี่ยเข้าใจว่านะครับชุดล็อกหรือการดีไซน์ชุดกระเป๋าชุดนี้น่าจะเป็นระบบล็อกของ SW-MOTECH ที่เขาทำให้นะครับกับ Triumph นะครับเพราะว่าชุดล็อกแล้วก็ชุดกระเป๋าเขาเนี่ยจะละม้ายคล้ายกับเทคโนโลยีการล็อกของตัวSW-MOTECH รุ่น Legend นะครับนี่ฮะเป่ากันน้ำครับปึ๊บ กด นะครับตัวภายในกระเป๋าเนี่ยเขาจะมี ส่วนของเรียกว่าให้สองส่วนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น inner ที่สามารถที่จะดึง ออกมาจากตัวกระเป๋าได้ แบบนี้นี่ฮะ แล้วก็ตัวภายในของเขาเนี่ยหลังจากที่เราดึง inner มาเนี่ยมันก็จะมีชุบพลาสติกทรงแข็งนะครับที่เอาไว้รักษาทรงของตัวกระเป๋านะครับแล้วก็เอาไว้ยึดกับชุดล็อกนั่นเองนะครับ ใส่ตัว inner เข้าไปก่อน ปึ๊บก็วางเข้าไปเฉยๆนี่แหละครับ นะ หลังจากใส่ inner แล้วเนี่ยเราก็เอาชุด inner นะครับ วางให้ตรงตำแหน่งเขาแล้วก็ เก็บ นะครับให้มันเข้ากับตีนตุ๊กแก ของปากกระเป๋า ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าสำคัญนะถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวน้ำเข้านะครับ แล้วก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ติดตีนตุ๊กแกให้ครบ ทุกจุด ปึ๊บนะ ทำแล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ แล้วเวลาก่อนที่เรา จะมัดลงนะครับก็ต้องม้วนตามสไตล์ของ กระเป๋ากันน้ำเขานิดนึง นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปในกระเป๋านั่นเองนะครับปึ๊บ เอาพับแนวนี้ก็ได้ นี่ฮะ จะพับตามตะเข็บเขาอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือพับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ม้วนลง นี่ม้วนลงเสร็จปุ๊บพับขึ้นมางอขึ้นมาแล้วล็อก ตัวนี้นะครับตัวกระเป๋าเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ maximum load 5 กิโล นะครับ maximum load 5 กิโลนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นกระเป๋าผ้าเนาะก็ต้องไม่ใส่ที่ของที่มันหนักมากเกินไปล็อกเนี่ยตัวล็อกจะมีให้ล็อกให้สองระดับนะครับบนกับล่างเอาไว้กรณีที่เราใส่ของเยอะๆจุๆเวลาปลดล็อกนะครับก็จะมีตัวชุดล็อกอยู่ตรง ด้านหลังนะครับ กดสลักลงนะครับ แล้วตบดันตัวกระเป๋าขึ้น 45 องศา นะครับปึ๊บ แบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็น Quick Lock Set Quick Lock เหมือนกัน นะครับอย่างที่บอกนะครับว่า สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสาวก Triumph จู่ๆจะไปซื้อกระเป๋าใบนี้ก็คงเรียกว่าอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับชุดระบบล็อก system นี้หรือตัวหน้าตัวกระเป๋าเนี่ยทุกอย่างนะครับเป็นดีไซน์เหมือนกันหมดกับ SW-MOTECH เปลี่ยนแค่ตัวโลโก้ตัวนี้นะครับสามารถสั่งกันได้นะครับแต่จะเป็นแบรนด์ของ SW-MOTECH นะครับก็จะมีให้เลือก2ขนาดด้วยกันนะครับแบบทรงเตี้ยกับทรงสูงแบบนี้นะครับ โอเค ตัว rack ข้างนะครับ rack ข้างทำ PANTHER เราทำให้ตรงรุ่น นี่ครับ แล้วก็ตามคำร้องของลูกค้าคือพยายามเข้า shape ให้มากที่สุดแล้วก็แนบตัวรถให้มากที่สุดแบบนี้ นะครับ ชุดยึดนะครับ จะยึด หลบในให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีค้ำหลังกันโคลงให้นะครับ กรณีที่เราใส่ของแล้วมีน้ำหนักมันจะได้ไม่โคลงเคลงกันไปมานะครับ ส่วนตัวด้านหน้านะครับ ยังสามารถที่จะยึดตัวจับนะครับ เอาไว้เป็นเขาเรียกอะไรตัวประคองตัวจับตัวนี้นะครับ เพื่อจะยกรถขึ้นได้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับยึดให้ 3 จุดด้วยกัน 1 2 3 4 จุดมีค้ำหลังด้วยนี่ครับ เวลาเราใส่ นะครับ ให้เอาชุดล็อกนี้นะครับปลดลง แล้วก็ให้เขี้ยวของเขาเนี่ย เข้าล็อก ตรงล็อกทั้ง 4 หมุดพร้อมกัน เล็งนิดนึงเนี่ยฮะ4หมุดพร้อมกันแล้วตบลง45องศาครับปึ๊บ แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะล็อกตัวนี้ถือเป็นแบบปลดเร็วนะครับควิกล็อกแบบปลดเร็วเลย เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ สนนราคา นะชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับ อย่างที่บอกนะย้ำก่อนนะว่าเป็นชุดกระเป๋าของ SW-MOTECH เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนสั่งก็สามารถสั่งได้นะครับในแบรนด์ของ SW-MOTECH นะครับชุดกระเป๋า 1 คู่นะครับแหลกข้างและทำตรงรูดให้กับRoyal Enfield Super โอ้จำลืมชื่อเขานะครับตัว Royal Enfield ตัวใหม่ล่าสุดปี 2023 ตัวนี้นะครับ Super Meteor นะครับ 650 นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับสนนราคาเดี๋ยวใส่ไปให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ